เสาบ่ทันได้ตั้งอยู่
มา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  ใส่น้ำปุ๋ยแล้ว นี่เด้อเราเตรียมน้ำปุ๋ย เราสิใส่เอก่อนเด้อพี่น้อง นี่แต่ขาบเหลืองๆแค่นั้นเราก็ถูถูถูแค่นี้เอง ง่ายแห้งเด้อค่ะ ตัวนี้ถุงยังดีอยู่ สามารถใส่ได้อีกเทื่อนึง ตัวนี้น่าจะซึม เปลี่ยนถุงเลยค่ะ เพราะว่านี่ เบิ่งแล้วทิ้งเลย ตัวนี้ถุงหัวเห็นปะ น้ำเข้ากล่อง ความสวยงาม มื้อนี้บรรยากาศก็สิดีแน่เนาะ ฝนตกทุกวันเลยจ้า เฮาสิใส่เอก่อนเด้อพี่น้อง น้ำปุ๋ยเฮานี่ใส่แค่อย่างละถ้วยตวงนะ อ่า
หนึ่งถ้วยตวง
เตรียมฝาไปเลยเด้อค่ะ เติมน้ำเสร็จปิดเลยค่ะ น้ำปุ๋ยนี่ต้อง คนให้มันเข้ากันนะคะเด้อ ตอนนี้เราใส่น้ำ ประปา โอ้น้ำบาดาล <laughs> จำสลับกันค่ะ ใส่น้ำบาดาลนะคะ แต่ถ้าใส่น้ำประปานี่เราต้องพักไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าคลอรีนเพิ่นมันหลายเนาะ
อ่าเป็นคนให้มันเข้ากัน เดี๋ยวผักสีใหญ่บ่ซ้ำกันเด้
อืม
อ่าคนดีๆ มันคือเสียงอะไรแล้ว
ผักจะไม่โตนะคะ
เออถ้าคนบ่เข้ากันนี่ผักสิโตบ่เสมอกันเด้
เขาใส่เต็มเลยเด้อค่ะเด้อ ปิดเลยค่ะ
เรียบร้อย
เสร็จแล้วไปหนึ่งกล่อง ถ้าพี่น้องมีสายใหญ่เด้อค่ะพี่น้อง แป๊บเดียวเต็ม เดี๋ยวพี่น้องสิเติมไว้ก่อนก็ได้เด้อค่ะเติมน้ำไว้ก่อนแล้วก็ค่อยเติมใส่ปุ๋ยทีหลังแต่ว่าตัวนั้นเราก็ต้องมาคนอีกเนาะแต่ตัวนี้สิง่าย ใส่ปุ๋ยแล้วเราก็เอาสายยางนี่เลยค่ะ ฉีดให้มันเข้ากันได้เลย ง่ายดี ไม่เสียเวลาด้วย แล้วแต่ผู้ใดมักหรอวะ พี่น้องชอบแบบใดก็เอาแบบนั้นล่ะค่ะ ใส่น้ำเต็มทุกกล่องนะคะ แต่น้ำปุ๋ยอย่างละถ้วยตวงค่ะ
เออน้ำสิ ใส่ตัวน้ำสิ ใส่ตัวน้ำสิ อืม เออ
บ่เฮาว่ามันสิตกเฮาย้านมันตก <laughs> ยัง <laughs>
อันนี้อันนี้มันสั่นบันไดเอง
หือ
ถ้ามีตำให้สูง
อืม
มันสั่นบันได
แล้วแต่พี่น้องเลยอัน
เออ
สั้นนี่
ต่อไปมันก็จะสวย
แล้วแต่สิเพียงนี่ก็ได้แล้วแต่สิก้มอยากก้มก็เอาต่ำกว่านี้อันนี้คือเราบ่อยากก้มแล้วค่ะ
อืมอันนี้
เอาพอดีกับเจ้าของ
อันนี้เขาใส่อีฟจากกล่องนะสองสี่หกหกก้อนแล้วตั้งนี่ห้าเนี่ยเห็นไหม มาใส่เป็นโรงเรือนใหม่
เสร็จแล้วค่ะนี่ นี่
โรงเรือนไม้ไผ่ค่ะเราทำขึ้นเอง
เรียบร้อยเดี๋ยวเอา
เอาเสียเงินอยู่
เอา อันนี้ผักกาดหอมอิตาลีใส่กับขุยมะพร้าวนะคะ
เลือกตัวน้อยๆเด้
นี่
นี่ตัวน้อยๆนี่น้ำก็เต็มกองบ่ตายเด้
ยุบหย่อนเลยจ้า
เออ
อืม
ปุ๋ยเฮามีแล้วค่ะสิบหกชนิดตัวจางก็บ่ตาย นี่
อืม
อาหารของพืช
นี่เด้อเพื่อพี่น้องเพิ่นถามนะ
อืม
เขาใส่แบบใดเนาะ
อืม
นี่เฮาเพาะ ในขุยมะพร้าวขุยมะพร้าว
อืม
<laughs> ขุยมะพร้าวนี่ค่ะเฮาก็ในถาดดำนั่นนะเฮาก็
อืม
เอาเหล็กหยังก็ได้แหย่ขึ้นเดี๋ยวมันจะขึ้นมาเป็นแบบนี้เฮาก็แค่หยิบมาแล้วก็ใส่ถ้วยเอง
อืม อืม ย้อนปุ๊ก
จึ๊บ เพราะว่าสลัดนี่เราสิปลูกแค่หกรูเนาะค่ะ เพราะว่า
บ่ฮ้อนเหมือนโทรศัพท์แล้วตัวเนาะ เออ
ไม่ร้อนมั้ง
เออ เออ โอ้ซูมบ่งามบ่เจ้า
เลดบัตเตเวีย นี่
อันนี้ปลูกน้ำหยัง
อันนี้ ใส่กับฟองน้ำ
อืม
อันนี้เราเพาะกับของเพาะแล้วก็ขีบใส่ฟองน้ำค่ะ เวลาเราใส่เนาะ ได้ต้นมาแบบนี้ เราก็ใส่กับถ้วยนี่
ยัดเข้าไปเลย
แม่น
บ่ตาย
เราก็หย่อนนี่ให้รากเพิ่นมันถึงนะถึงน้ำก็พอค่ะ เห็นบ่อุ๊ย ดำ นี่นะคะ
โอ้ยเสียงเฮายังบ่ตกเลยขาดขาดขาดเลย เสร็จภายใน หนึ่งชั่วโมงแปดนาที
นี่เด้อค่ะ เป็นฟองน้ำละเอียดที่เราอยู่สวนเราใส่กันเด้อค่ะ นี่ที่เราคีบเมล็ดใส่เนาะค่ะ มันจะเป็นแบบก้อนไผก้อนมันเลย แล้วพี่น้องก็บ่ต้องกลัวว่า หากมันสิขาดอิหยังนะคะ มันขาดอยู่แต่ว่ามันก็รอดค่ะ นี่เห็นบ่ จึ๊บ ก็ใส่นี่ค่ะ ยัดขึ้นข้างบนนะคะ แล้วแต่พี่น้องถนัด
เอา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 หยัดเอาต้นกล้ายัด
หรือว่าพี่น้องสิเฮ็ดจั่งซี้ก็ได้
อ๋อเฮ็ดหลายวิธีเนาะ
อ่า แต่ว่าทางนี้
บ่ตายนะ
ทางนี้มันสิแบบถูกรากมันไง เห็นบ่
อืม
นี่รากบางเทื่อรากมันพับจั่งซี้นี่
อืมอืมมันบ่หย่อนลงมา
นี่ แม่น
อืม
เสียเวลา
แต่เราต้องคอยดูคือเก่าบ่ได้เห็นหน้าคน <laughs> บ่ต้องแอบมา
<laughs>
ชึบเรียบร้อยไปก่อนไปก่อนเทื่อเดียวแล้วก็หยอดอ่า
ครบพอดีเลย แปดสิบสี่ต้นค่ะ ใช่ไหม
อืม
แปดสิบสี่ต้น
แม่นแปดสิบสี่อยู่บ่
คูณดูสิคะ แถวละแปดสิบสี่ต้น นี่เด้อค่ะ รากเพิ่นเด้อค่ะเด้อ นี่ <laughs> เสร็จแล้วค่ะ เรียบร้อย หนึ่งชั่วโมง
หนึ่งชั่วโมง